และตอนนี้นะคะทีมกรีฑาทีมชาติไทยนะคะ นำโดยท่านพลตำรวจตรีสุรพงษ์นะคะอริยมงคลนะคะอุปนายก สมาคมกีฬากรีฑานะคะซึ่งทำหน้าที่ผู้จัดการทีมในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ พร้อมด้วยประธานผู้ฝึกสอนกรีฑาทีมชาติไทยค่ะพลตำรวจตรีสุภวณัฐอาริยมงคลนะคะ และอาจารย์วิทยานะคะปัทมรางกูลค่ะ เจ้าหน้าที่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อของเรานะคะนำคณะนักกรีฑานะคะทีมวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายนะคะเข้าร่วมการแข่งขันนะคะในรายการวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยนะคะที่เมืองอินชอน สาธารณรัฐเกาหลีนะคะเพื่อ qualify เข้าการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกนะคะที่สหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งเดินทางในคืนนี้นะคะนักกีฬาเดินทางทั้งหมดนะคะห้าคนนะคะประกอบด้วยจ่าอากาศโทบัณฑิตช่วงชัยนะคะสิบตำรวจตรีสิริพลพันแพรสิบตำรวจตรีชยุทธคงประสิทธิ์นะคะแล้วก็น้องบิวของเรานะคะภูริพลบุญสอนค่ะ และก็สรอัดดาบบังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องบิวของเรานะคะก็ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าที่ควรนะคะเนื่องจากเมื่อวานน้องได้ทำการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะซึ่งครบ ระยะเวลาพอดีนะคะในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งทีมก็มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในการแข่งขันกรีฑาครั้งนี้นะคะ ซึ่งทางประเทศเกาหลีนะคะได้เชิญทัพนักกรีฑาทีมชาติไทยนะคะเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ซึ่งจะแข่งขันในวันที่สามและวันที่สี่นะคะมิถุนายนนะคะ พร้อมไหม
ครับ ก็พร้อมครับ ก็
ฉีดวัคซีนมาเมื่อวานมีผลกับร่างกายมากน้อยแค่ไหนคะน้องบิว
ก็มีมากครับเพราะว่าผมไม่สบายก็แบบมีไข้ขึ้นแต่ก็แบบตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อย
สำหรับรายการนี้กดดันไหมคะ
ๆครับ ก็กดดันไหมก็ ไม่ค่อยกดดันมากครับเพราะว่าแบบเพิ่งผ่านซีเกมมาก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะใช่
ลุงใหญ่โอนเงินเดือนไหมครับ
ค่ะก็ขอให้โชคดีนะคะน้องต้าเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ตื่น
มีความพร้อมขนาดไหนคะรายการแข่งขันในครั้งนี้
ก็ พร้อมมากครับ แต่ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะที่เดินทางไปแข่งที่ประเทศเกาหลี
มากกว่า ใช่ครับ ครั้งแรก แต่เป็นครั้งที่สองที่ออกนอกประเทศแล้ว
มีความคาดหวังยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะให้ทีมผมทำสถิติได้ดีขึ้นครับ จะอยากจะลดสถิติเดิมที่เคยทำไว้ที่เวียดนามลงมาสักนิดนึงก็ยังดีครับ
หลังจากเราได้ผ่านการแข่งขันในรายการซีเกมมาแล้วนะคะกับรายการนี้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนได้ข่าวว่าเราเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะ มีประสบการณ์แล้วก็ทำสถิติดีหลายทีมใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ผมคิดว่า เตรียมการครั้งนี้ทีมผมน่าจะดีกว่าครั้งที่ไปเวียดนามแน่นอนครับ
ได้ ขอให้โชคดีนะคะ อยากฝากอะไรถึงกองเชียร์บ้างไหมคะ
ก็ รอเชียร์ทีมสี่คูณร้อยไทยแลนด์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้น้องบิวก็มีกำลังใจจากคุณแม่สุภาวดีมักผลนะคะ ซึ่งเดินทางมาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ โดยมีผู้ฝึกสอนนะคะ อาจารย์วัฒนาสุวรรณรักษานะคะ ก็เดินทางมาส่งลูกศิษย์ด้วยนะคะ
ไปไปหมดอ่ะ
ค่ะ